สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวสบายดี คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่นนะคะ Pick a card กันเหมือนเดิมนะคะ คอนเทนต์หัวข้อ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ มีพลังงานอยู่ สาม พลังงาน Energy นะคะ ซ้ายมือของเพื่อนๆที่รักนะคะ Energy ดีที่หนึ่ง ดีที่สอง ดีที่สาม นะคะ เลือกจากหลังไพ่ที่ชอบที่ดึงดูดนะคะ เอาละค่ะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านในการรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังทุกคลิปนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ ราคามีบอกใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นะคะ ขอบคุณที่พร้อมโอนถึงแอดไลน์ ไอ ดี มา เอาละค่ะ เราไปเริ่มพลังงาน Energy ดีที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้นะคะ เขาอยากบอกว่าอะไรนะคะ เอาละดีที่หนึ่งนะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะ ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นบอกคุณได้ เขาอยากบอกว่าอะไรบ้างนะคะ ขอพลังงาน Energy ของไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Cups นะคะ อืม เอ่อ ความรู้สึกดี ความรักนะคะ ความสุขที่เคยมี ความรู้สึกดีๆที่เขายังมีหรือยังอยากมอบให้คุณนะคะยังอยากมีการรักกันในชีวิตนะคะ ตอนนั้นมันก็ดีนะ ถึงแม้จะรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกของคนที่ตอนนี้น่าจะไม่ได้มีกันและกันแล้วในความสัมพันธ์นะคะ พลังงาน Energy ของดีที่หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเขาหรือเธอตอนนี้นะคะ ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือเปล่า อ่านตามพลังงานหน้าไพ่ ไปที่สองนะคะ The Hermit นะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกเหงานะคะเงียบไปจากคุณนะคะ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร คุณอยู่ในที่ของคุณ เขาอยู่ในที่ของเขานะคะ เขารู้สึกเหมือนว่า พื้นที่ส่วนตัวนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้มันไม่เคยรู้สึกเงียบเหงา ไม่เคยรู้สึกเดียวดาย ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เมื่อก่อนมันมีความรัก มันมีความรู้สึกดีนะคะ ในความรัก ในความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ Energy ต่อมาไพ่ The Star นะคะ อืม เขาอาจจะจ้องมองคุณอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ สักแห่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นที่ไกลๆ สถานที่ไกลๆ พลังงาน The Star นะคะ มันเหมือนว่าคุณ เป็นแสงสว่าง เป็นดวงดาว เป็นความรู้สึกดีๆ ที่ทำให้เขามีชีวิตชีวา มีความหวังนะคะ รู้สึกเหมือนว่า เป็นแสงสว่างนะคะ เป็นความสุข เป็นความสดใสให้เขาในคืนที่เขาเงียบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงาน energy แสงสว่างนะคะในตัวเอง เป็นความคิด เป็นความสดใสอะไรให้เขานะคะ มีความรู้สึกว่าในคืนหรือในวันที่เขารู้สึกเงียบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย คุณเป็นพลังงาน energy ที่มันเป็นพลังงานบวก ทำให้เขามีความหวังหรือมีกำลังใจนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ บางสิ่งบางอย่างนะคะ Five of Wands นะ มีพลังงาน energy ของความวุ่นวายนะคะ ในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็น บุคคลอื่นนะคะ ที่มามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นะคะนะคะ อาจจะมีคนบางคนที่นะคะไม่ต้องการให้คุณกับเขานะคะได้มีความรู้สึกนะ มันเหมือนมีความวุ่นวายในจิตใจนะคะ ที่ทำให้เขากับคุณรู้สึกว่าเหมือนมันมีปัญหาปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือตอนนี้เขากำลังรู้สึกนึกถึงคุณนะคะ กำลังนึกถึงคุณวุ่นวายความรู้สึกในจิตใจนะคะ Knight of Swords เขาพยายาม พยายามคิดนะคะ ตรึกตรองนะคะ ใน การมีอีโก้หรือในความรู้สึกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขานะคะ ไม่ได้บอกคุณเย็นชาในความสัมพันธ์ มีปัญหาวุ่นวายในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เขากำลังรู้สึกนึกถึงคุณ คิดแต่เรื่องคุณในหัวนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงาน energy ต่อไปนะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรคะ Ace of Wands นะเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยากวาบมาหาคุณนะ เขาอยากติดต่อสื่อสาร เขาอยากมี เขาอยากส่งมอบความรักความรู้สึกดีๆให้นะคะ ตอนนั้นนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะ ที่ทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเขาหรือเปล่า บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้อยากที่เป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจ อยากพูดคุย อยากมีการติดต่อสื่อสาร ในพลังงาน The Hermit นะคะความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปที่เขาไปอยู่ตัวคนเดียวปลีกวิเวกสันโดษนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่โลกส่วนตัวสูงหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ปล่อยให้คุณเงียบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Seven of Swords นะคะ เขาบอกว่าเขายังมีความรู้สึกนะคะที่นะคะมีความรู้สึกที่กอดเก็บคุณไว้นะคะ เรื่องราวในอดีตต่างๆบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันทำให้เหมือนว่าเขานะคะ ยังเก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้นะคะ ยังโอบกอดคุณไว้นั่นเอง ถึงแม้มันจะนิ่งเงียบไป ถึงแม้ในอดีตความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มันวุ่นวาย มันมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องเดินจากคุณไป หรือคุณเงียบจากเขามานะคะ มีการแอบดูคุณนะคะ แอบสืบแอบส่องนะคะ ไพ่ The Star นะคะ เป็นพลังงานของ Five of Cups นะ คุณ ยังเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่ยังอยู่ในใจเขา เหมือนเขายังแอบมองดูคุณอยู่ไกลๆ มองดูความสำเร็จของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ผู้คนที่เกี่ยวข้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แอบดูคุณอยู่นะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นะแอบส่งกำลังใจให้ หรือว่าเขาต้องการกำลังใจจากคุณที่เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกนะ ตอนนี้เขาบอกว่านะคะ ความวุ่นวายนะคะ ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม ที่เขาเคยสร้างมันต่อคุณนะ ตอนนี้เขามาอยู่คนเดียว มันอาจจะไม่มีความวุ่นวายนั้นแล้ว หรือเขานะคะ อยากให้นะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเงียบๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เขาหวนนึกถึงคุณนะคะ อืม Knight of Pentacles นะคะ Six of Swords นะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เขาบอกว่าคิดถึง คิดถึงตอนที่นะคะ เคยมีกันและกัน คิดถึงความสุขที่เคยมีคุณนะคะ ตอนนั้นมันดีมากๆเลย ตอนนี้เขาอาจจะ กำลังรู้สึกเหมือนว่า เอ่อกำลังฉันรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังเหมือนเขากำลังดื่ม อืม นะ มีพลังงานเหมือนดื่ม อยู่ตัวคนเดียว ปลีกวิเวกสันโดษ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวของคุณ อาจจะมีการดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม นะคะ ในความรู้สึกที่สื่อถึงไพ่นะคะ มันเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนมีพลังงานที่ส่งตรงมาถึงคุณอะ มีพุ่ง พุ่งออกมานะคะ ตัวตนจริงๆของเขาตอนนี้อาจจะปลีกวิเวกสันโดษ อาจจะไม่อยากคบใครหลายคน อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงอยู่ในที่ของเขาที่เฉพาะของเขา แต่เขามีความรู้สึกนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ อาจจะเศร้าใจหรือทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถามว่าตอนนี้เขาอยากมาหาคุณไหม ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ อยากติดต่อ อยากโทรหา อยากมาหา อยากพบเจอนะคะ คนที่ห่างไกลนะ คนคนนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะ <coughs> มีพลังงานสองไม้เท้านะคะ การรอคอย การมองดู การรอคอยที่จะเดินทางก็ได้ การอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล มันเหมือนเขาหรือเธอนะคะ คนนี้ที่ดีที่หนึ่งเลือก <coughs> มีพลังงาน energy ของคนอยู่ห่างไกล ในความสัมพันธ์ในอดีตมันเหมือนความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเงียบหายไป ยังมีพลังงาน energy ความรู้สึกที่ดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ ในอดีตความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องเงียบจากกันไป หรือความรักมันเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่มา อิทธิพลภายนอกที่มาควบคุมในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อืม เป็นประมาณนี้ ถ้าถามว่าเขายังมีความรักไหมในในช่วงที่เขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารมา ยังมีความรัก ยังมีความคิดถึง มีการแอบสืบแอบส่อง หรือเป็นพลังงาน energy ที่รอคอยนะคะ อาจจะรอคอยที่มาเจอคุณก็ได้นะคะ คนที่ห่างไปคนที่จากไปนะ เวลาที่เขาอยู่เงียบๆคนเดียวเหมือนเขาได้คำตอบว่าคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจเขาเหมือนกันนะเหมือนเขาคุณยังเป็นแสงสว่างเป็นไพ่เดอะสตาร์ออกมานะคะเขาอยากมีความหวังที่จะได้สมหวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างถึงแม้เขาอาจจะมีความรู้สึกมันเหมือนมีข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้ห่างกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้เหมือนเขาคิดถึงเขายังรักเขายังรู้สึกถึงคุณนะคะความรู้สึกดีๆที่เขาส่งถึงนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะพลังงานไพ่ดีที่หนึ่งนะขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่รัก สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกพลังงานดีที่สองนะ ถ้าเขานะคะบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรเขาหรือเธอคนนั้นนะคะถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะคะดีที่สองนะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลรายละเอียดราคาอยู่ใต้คลิปนะคะ อืมไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนเขากำลังรู้สึกเซนซิทีฟนะเอาละนะ อ่า New Moon นะในราศีตุลนะคะมีพลังงานของนะคะ คนที่เครียดคิดวิตกกังวลนะคะสับสนในความรักในความสัมพันธ์เขารู้สึกเหมือนว่าเขาเอ่อตอนนี้คุณช่างมีอิทธิพลสำหรับใจเขาเหลือเกินนะคะตอนนั้นนะ ในอดีตที่ผ่านมานะเขาบอกว่าเขาไม่เคยลืมคุณได้เลย เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ที่เหมือนนอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลเซนซิทีฟในรู้สึกความสัมพันธ์นะคะในอดีตที่ผ่านมานะสามถ้วยคุณยังเป็นความสุขให้เขานะ Seven of Swords ในความรักความสัมพันธ์มันเหมือนไม่เปิดเผยนะคะรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะทำไม่ดีในความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย Seven of Swords มีการทำอะไรลับหลังหรือเปล่าหรือเขาอาจจะ เขาเรียกว่า เขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะเขาอาจจะใช้เขาเรียกว่า ในความสัมพันธ์เขาอาจจะควบคุม control คุณนะคะในความสัมพันธ์หรือไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมีการคบกันแบบไม่เปิดเผยก็ได้นะคะมีอะไรที่เป็นความลับต่อกันในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ Three of Cups คุณยังเป็นความสุขต่อเขาอยู่นะคะมันเหมือนเป็นพลังงานของ The Emperor ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะที่มีพลังงานที่เป็นคนที่เก่งมีอีโก้นะคะมี passion นะคะแล้วก็ชอบควบคุม control คนอื่นในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะพลังงาน The Moon นะคะชาวราศีมีนนะคะตอนนี้เขาอาจจะเครียดวิตกกังวลนะคะไม่มีความสุขรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะตอนที่ไม่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาบอกว่า Five of Pentacles รู้สึกเหมือนว่า โดดเดี่ยวเหงาเหน็บหนาวในความสัมพันธ์ไม่รู้สึกเหมือนว่าไม่มีใครต้องการเขาไม่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การคิดมากนะคะ นะ พลังงานนะคะ The Moon นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านไปนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เขาคิดนะคะว่าความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไม่ให้ความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันดูคลุมเครือในความสัมพันธ์ Page of Wands นะ การยื่นไมตรี การอยากขอโอกาส การอยากเริ่มต้นใหม่ เขามี passion กับคุณ เขามีความรู้สึกนะคะ อยากมอบความรัก จากความรู้สึกที่มันเหมือนคลุมเครือหรือเป็นความสุขหรือไม่เปิดเผย หรือเขาเอาแต่ใจตัวเองในความสัมพันธ์ เขาอยากมอบความรักให้คุณนะคะ Queen of Cup พลังงานดีที่สองนะคะ เป็น energy ของ เขากำลังคิดถึง อืม คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มันเคยจบไปแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่อยาก เขาไม่อยากจะทำแบบ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีตรงนั้นเลย เขาไม่อยากเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะปกปิดความลับ อ่ะ ปกปิดความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับหรือเปล่านะคะ ในอดีตที่ผ่านมา The Days นะ เขาคุ้นคิดถึงความรักตอนที่เคยมีคุณอยู่ ตอนนั้นที่เคยคบกัน ถึงแม้มันจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยหรืออะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้คนอื่นไม่รู้ แต่มันเป็นเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังต้องการ ต้องการคุณ ต้องการความรักครั้งนั้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น อืม มันเหมือน มันเหมือนมันเป็นพลังงาน energy เหมือน เขาอาจจะบอกคนอื่นนะ ไม่รู้ว่าหมอ หมอรู้สึกอยากพูดแบบนี้ว่า เหมือนเขาอาจจะบอกคนอื่นว่าคุณเป็นแค่เพื่อน หรือไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนรัก ไม่ได้บอกคนอื่น แต่ในสถานการณ์จริงคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันนะคะ หมออ่านตามหน้าไพ่ ถ้าเกิดดีที่สอง ใครไม่ได้เป็นตามนี้ก็ให้ข้ามไปนะคะ The Death เป็นการนึกถึงย้อนถึงเรื่องราว เขาไม่สามารถลืมคุณนะคะ The Moon กับ The Death มาอันนี้คือมันเป็น energy ที่กำลังคิดถึง คิดถึงมาก คิดถึงโหยหา รู้สึกเหงา รู้สึกโทษตัวเอง รู้สึกเหมือนนอนไม่หลับ คิดมากกระวนกระวายใจ คิดตลอด เหมือนคิดตลอดอะ คิดตลอดช่วงที่ เอ่อ New Moon รอบใหม่เนี่ย เขาคิดตัดสินใจเหมือนว่าไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ความรักหรือไม่ได้มองเห็นคุณค่าของคุณเท่าที่ควร ขอดูไพ่ต่อไปนะ The Emperor กับนะคะ The Star นะ มีพลังงานชาวราศี พิจิกกับชาวราศีเอ่อกุมเพิ่มเข้ามานะคะ The Star นะ มันเหมือน มันเหมือนเขาอยากให้คุณนะคะ อืม มันเหมือนเขาอยากให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการ ให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม ให้อภัย เขาอยาก เขาอยากให้คุณนะคะ ให้อภัยเขาบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเคยเอาแต่ใจตัวเองกดขี่ข่มเหงในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือไม่ได้พูด ไม่ได้พัฒนา อืม ตอนนั้นมันเหมือนมันเหมือนเขาเอาแต่ใจตนเอง ถ้าถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ว่างอยู่ แต่เขาเหมือนคีปดีที่สองไว้อะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้มันเหมือนว่าคุณกับเขาไม่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ เพราะมันมีแค่ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญอืมนะคะ ตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนว่าอาจจะทอดทิ้งคุณ ให้คุณไม่ได้รับความรักเท่าที่ควร ทั้งทั้งที่นะตัวคุณอาจจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรให้เขาก็แล้วแต่เขากำลังมาครุ่นคิดวิตกกังวลว่าตอนนั้นนะความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย มันจบสิ้นไป ตัวคุณอาจจะเดินออกมาในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าอยากจะขอโอกาสถ้ามันเป็นไปได้นะคะ The Death การจบไซเคิลของความรักความสัมพันธ์ที่มันปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่มันหลอกลวงมันเหมือนคนที่อยู่คนเดียวแล้ว คุณคิดถึงบางสิ่งบางอย่างกับการกระทำที่เอาใจตัวเองของเขาในความสัมพันธ์นะคะ คิดถึงความรู้สึกเหมือนว่ามันจะมีความหวังไหม มันจะมีกำลังใจไหม มันเป็น energy ของมันเหมือนคนที่อธิษฐานขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากดวงดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขา รู้สึกคิดคำนึงในใจว่า เอ๊ะ เรื่องราวนี้มันจบจริงๆแล้วใช่ไหม ฉัน ฉัน ฉันอยากขอโอกาสอีกสักครั้งในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะมันเหมือนเป็นความรัก ฉัน ฉันอยากจะขอโอกาสพูดกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งว่าฉันรักเขาอะไรประมาณนี้ เหมือนที่ เอ่อ เขา เขาอยากพูดอะ ไพ่เล่าเรื่องมันเหมือนว่า มันเหมือน ไพ่เล่าเรื่องมันเหมือนว่า ใครบางคนที่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในอดีต แต่ตอนนี้เขารู้สึกเสียดาย เขาอยากจะพูด เขาอยากจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ อืม นะคะ เหมือนว่าเขาได้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีอาจจะมีคำ ขอโทษ ขอโอกาส ขอเริ่มต้นใหม่ ที่จริงแล้วเขารักอะไรแบบนี้นะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะ นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะ King of Pentacles นะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โฟกัสสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง อะไรก็แล้วแต่นะคะ ในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะคะ เขาจะคิดวิเคราะห์ถึงผลประโยชน์ที่ตัวเขาได้รับเป็นเป็นใหญ่ ไม่ใช่ที่ตัวเขาจะต้องให้ผู้อื่นนะคะ ความรักก็เช่นกันนะคะ ว่าใคร ให้เขาได้มาก หรือใครจ่ายให้เขาได้เยอะ หรืออะไรแบบนั้นนะ King of Pentacles คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้ หรืออาจจะไม่ได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยู่กับที่นะคะ มองเห็นสิ่งที่มันหายไป ถึงมองเห็นคุณค่า แต่เขาไม่ได้ทำอะไร เขาทำอะไรไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ พลังงานดีที่สองนะ มีพลังงาน Emperor ราศี เมษ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศี ราศีกุมนะคะ อืม บางคนอาจจะเป็นต่างชาติ บางคนอาจจะเป็น คนที่ทำงานกลางคืน บางคนก็จะเป็นพยาบาล เป็นหมอ เป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังในวงสังคมหรือในโซนที่เขาอยู่ หรือเป็นพลังงานอาจจะสลับมาเป็น ผู้ที่เลือกดีที่สองก็ได้ มีรูปร่างหน้าตาดี เซ็กแอปพิลแรงดึงดูด บางคนนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เหมือนว่าอารมณ์ที่เหมือนว่ามีอารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟ ในความรู้สึกในจิตใจของเขา แต่เขาไม่แสดงออก เขาพยายามแสดงถึงความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ไม่อยากให้ใครรู้ในความรู้สึกของใจเขาลึกๆ เขาอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ พลังงานไพ่สามารถสลับมาเป็นตัวตนของตัวคุณก็ได้นะคะ ดีที่สองนะ เอาละค่ะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะ ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ อ่านราคาและรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ที่ปักหมุดไว้นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ Pick a card นะ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ดีที่สามนะ เรามาอ่านพลังงานกันนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะคะ อ่ะ Ten of Wands เขาบอกว่าตอนนี้นะ เขาบอกว่าเขาทำงานหนักมากเลย ไม่มีเวลาเลย เหนื่อยหนักนะคะ รู้สึกครุ่นคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ The High Priestess เขาบอกว่าคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ Page of Pentacles ใครบางคนมี energy พลังงานของการหยุดความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์รู้สึกเหมือนว่าคุณกับเขารู้สึกเหมือนว่าเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือเปล่า เขาบอกว่าการหยุดนิ่งในความรู้สึกไป ไม่ได้หยุดความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณหรือมีความ มันมันมีความรู้สึกที่คิดถึงคุณมากนะ สิบไม้เท้าคือคิดถึงมาก มันหนักมาก ความรู้สึกลึกซึ้ง The High Priestess นะ เขายังมีพลังงาน Energy ที่ส่งความรู้สึกถึงคุณได้ ว้าว The The Sun นะ เพศเดียวกัน คนรูปร่างหน้าตาดี คนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนที่อายุน้อยกว่าหมายถึงผู้หญิงอายุมาก ผู้ชายอายุน้อยนะคะ The Sun สามารถเป็นเพศเดียวกันได้ คนที่เป็นเด็ก คนที่รูปร่างหน้าตาดี พลังงาน Energy ดีที่สามอาจจะหมายถึงเขา หรืออาจจะหมายถึงคุณก็ได้ การอ่านไพ่อาจพลังงานสลับมาเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะ คนที่มีชื่อเสียงรูปร่างหน้าตาดีนะ ไพ่ The Strength นะ เขาบอกว่าตอนนี้นะ เขานะคะ พยายาม คือเหมือนว่าเขาเนี่ยรู้สึกคิดถึงคุณมากเลย ทั้ง Strength ต้องเข้มแข็ง ต้องแข็งแกร่ง ต้องแสดงออกเหมือนว่าเขาเอ่อไม่ได้ ไม่ได้รู้ คือมันเหมือนมีการหยุดนิ่งกันในความสัมพันธ์ Page of เนี่ย Page of Pentacle การหยุดนิ่ง การชะงักความสัมพันธ์ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนว่าคุณอยู่ในใจเขาตลอดเลย เขาคิดวนเวียน Strength เขาต้องเข้มแข็ง เขาต้องสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังกายพลังใจเพื่อที่จะไม่นึกถึง เพราะคุณยังเป็นเหมือนแสงสว่างเป็นรอยยิ้มที่สดใสให้เขาเป็น The Sun นะนะคะ เป็น The Sun เป็นรอยยิ้มที่สดใสอบอุ่นอะไรก็แล้วแต่คุณอยู่ในใจเขานะ ในสถานการณ์ที่มันต้องกดไว้ มันต้องหยุดไป มันต้องเก็บไว้ในใจไม่ให้รู้สึก แต่มันรู้สึกเว้ยนะคะ อืมนะ เรามาดูต่อ เอาละนะ เขาบอกว่า ten of wands เขาพยายามจะทำงานหนัก เพราะว่าไม่ให้รู้สึกนึกถึงคุณเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ไม่ให้วนเวียนคิดถึง พยายามจะทำงานหนักอะไรบางสิ่งบางอย่างต่างๆ แล้วให้เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าอยากจะนอนหลับไป แต่เขาทำไม่ได้ กลางคืนเขาฝันถึงคุณนะ Seven of Cups นะคะ เขาคิดวนเวียนบางสิ่งบางอย่างนะ เขาคิดว่านะเขาทำอย่างไรดี มันเหมือนคุณเข้ามาในความฝันในจินตนาการ เหมือนเขากับคุณสื่อถึงกัน The High Priestess นะคะ มันเหมือนจิตวิญญาณของคุณ ตัวคุณอะคอยหลอกหลอนเขา คอยหลอกหลอนเขาในความรู้สึกนะ เขานึกถึงคุณ มันเหมือนมีความรู้สึก energy ที่เขาส่งถึงคุณก็ได้ หรือคุณส่งถึงเขา เหมือนสื่อถึงกัน เราไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์นะ มันเหมือน พลังงานอาจจะมาในรูปแบบ ความฝันที่คุณฝันถึงเขาก็ได้ดีที่สามหรือเขาฝันถึงคุณนะคะ The High Priestess นะ ความลับที่อยู่ในหัวใจเขา คุณที่อยู่ในใจ เขามีอารมณ์เซนซิทีฟกับคุณมากที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณเป็น Two of Cups ของเขา พลังงานที่โยงมา มันเหมือน เอ่อ มันเหมือนเป็น energy ที่เขาไม่สามารถ control ได้ เขาควบคุม control ไม่ได้นะ เหมือนลืมคุณไม่ได้ พยายามลืม พยายามไม่คุยหรือไม่ติดต่อ แสดงว่าดีที่สาม มันเหมือนมี energy พลังงานของคนไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาฝันถึงคุณนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ จิต จิตที่เคยเชื่อมโยงกันน่ะ อืม ถ้าเราจะพูดย้อนไปอดีตชาติอะไรมันก็จะเนาะ เราเอาปัจจุบันดีกว่าเนาะ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกถึงคุณ มันเป็นความรัก มันเหมือนว่า ใครไม่มีอิทธิพลสำหรับใจเขาเท่ากับคุณอะไม่รู้ว่าสถานการณ์พวกคุณในอดีตนั้นมันเป็นกันแบบไหน แต่ตอนนี้นะคะเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้นะ Six of Swords นะคะ คนที่ห่างไป คนที่เดินจากกันไป คนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะ The Sun นะ อืม นะ เขาบอกว่าเขาพบเจอคุณนะ คุณเป็นแสงสว่างเป็นรอยยิ้มที่สดใส The Sun Ace of Swords เขาหาทางออกไม่เจอนะคะ คิดวนเวียนนะ คิดวนเวียนเขาติดกับดักนะคะ ติดกับดักกับความรักความรู้สึกของคุณอะไรก็แล้วแต่ ในการที่เขานะจะ action ตัวจะอยู่นี่ใจจะอยู่ไหนหรือเอ่อตัวจะอยู่นี่หรือตัวคุยหรือไม่ได้คุยปฏิสัมพันธ์การ action อะไรนะคะ เราไม่ได้ทราบรายละเอียดว่ามีหรือไม่มีแต่นะคะ ในความรู้สึกหรือในใจเขานะนะคุณนะคะยังเป็น The Sun ในใจเขา เขาคิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณเยอะมากและหนักมาก แปดดาบนะ หาทางออกไม่เจอในการจะสลัดความรู้สึกหรืออะไรนะคะ อืม อยากจะพูดว่ามันเหมือนมีข้อจำกัด ในความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่า High Priestess มันขึ้นมา มันเหมือนไม่อยากจะพูดเลยว่าเราเจอใครในวันที่ช้าไปเปล่า หมอไม่ได้อยากจะแปลแบบนั้นนะ อืม ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะ เราไม่อยากจะแปลแบบนั้นนะ อืม นะคะ มันเหมือนว่าความรักความรู้สึกที่บางทีมันมีเรื่องหนักเหนื่อยใจ รู้สึกไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่เขายังมีความรู้สึกที่นึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา บางครั้งคนเราอาจจะมีอีโก้ บางครั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราเก่งเกิน ฉลาดเกิน รูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี ทำให้เรามีอีโก้ ความรักความสัมพันธ์จริงๆ หัวใจเราจริงๆ เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้พูดมันออกมานะคะ Ace of Wands นะ เขาบอกว่า เขาพยายามจะเข้มแข็ง ทำงานให้ประสบความสำเร็จเหมือนคนบ้างานเลย ฉันจะทำงานทำงานเพื่อให้ลืม เพื่อให้ลืมนะ เพื่อให้ลืม อืม เพื่อให้ลืม หรือบางคนถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่สถานการณ์ที่ได้เลิกลากันไปนะ คุณกับเขาอาจจะห่างไกล เขาอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด ย้ายที่ไปที่อื่น บางครั้งการติดต่อสื่อสารอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือรู้สึกเหมือนมีปัญหาในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็น energy ของ Ace of Wands เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่าเขามาหาคุณได้ มาเจอคุณได้เขาจะมา แปดไม้เท้าอันนี้คือเป็นการพุ่งนะ แบบพุ่งตัว อยากมาหา อยากว่ามาหา อยากติดต่อสื่อสาร แต่ถ้าเกิดว่าในความรู้สึกของการที่ใครบางคน กำลังคบหาดูใจกับใครสักคนที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆนะคะ อืม เพิ่งเจอกันใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเจอกันใหม่ๆเป็นแสงสว่างเป็นดวงอาทิตย์หรืออะไรแล้วแต่คุณก็คือเป็นคนที่ เขาเห็นว่า เขาถูกใจเขาพอใจ The Sun มันจะต้องเป็นแบบว่ารูปร่างหน้าตาดี เขามองเห็นคุณรูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเขาชอบหมดในความเป็นคุณ ตอนนี้เขาอาจจะทำงานหนักเหนื่อย แค่เก็บความรู้สึกไว้ในใจ หยุดไว้ก่อน ต้องอดทนเข้มแข็งทำงานให้ประสบความสำเร็จก่อน เพื่อนะคะ ตอบโจทย์เขาเรียกว่าอะไร มีบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เขาคิดจะทำไว้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ตอนนี้ยังอยู่ห่างไกล ยังไม่สามารถมาเจอกันได้ ถ้าเกิดเขาทำงานเสร็จหรืออะไร เขาอาจจะอยากเดินทางมาเจอคุณนะ ความรักคนทางไกลคนต่างชาตินะ ไพ่ใบนี้ออกมานะ Wheel of Fortune นะ แต่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune ใบนี้ของไพ่สำรับนี้นะ คือหมอไม่อยากจะพูดว่าบางครั้งพรหมลิขิตทับซ้อนนะ อืม นะคะ ก็ไม่รู้ว่านะคะ เป็น energy ของพลังงานของใครนะ คือบางทีมันเหมือนว่า เอ่อ ความรักความรู้สึกเนี่ย บางครั้งมันเกิดขึ้นได้กับใจคน เพราะว่าความรู้สึกหรือทั้งตัวเขาทั้งตัวเรา เราไม่สามารถควบคุม control ได้หรอก เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราคบคนนี้หรือเราเจออีกคนหนึ่งที่ดีต่อใจมากกว่าที่ถูกนะคะ เราจะไม่พูดเกี่ยวกับศีลธรรมอะไรนะคะ เราจะพูดแค่ว่าไพ่ออกมาอย่างไร เราจะแปลอย่างนั้น แล้วก็อ่านอย่างนั้นนะคะ Wheel of Fortune การติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์ทางไกลต่างประเทศนะคะ หรือเป็นพรหมเป็นพรหมลิขิตที่ ขอใช้คำว่าทับซ้อนนะ อืม ทับซ้อนนะคะ อืม นะคะ ประมาณนี้นะ อืม ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไร ดีที่สามเนี่ยเป็น energy ที่มีการข่มใจตัวเองไม่ให้รู้สึกอะแต่รู้สึกมากแล้ว รู้สึกมากแล้ว มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึก แสดงว่ามีพลังงานของการผูกพันมา เอ่อ ในอดีตชาติ เวลาชาตินี้ที่เรามาเจอกัน บางทียังไม่ถึงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ มันมีการซ้อนเหลื่อมกันของความสัมพันธ์ของเกี่ยวข้องกับอีกคนหนึ่งอยู่ไหม หรือเราเกี่ยวกับอีกคนหนึ่งอยู่ไหม ที่มันรอเวลาหรือรอไซเคิลที่จะเป็นของเรานะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดีที่สามเนี่ยนะคะ รักมากคิดถึงมาก มีการฝันถึงกันด้วยนะคะ มีความรู้สึกไม่สามารถเอาจากออกจากหัวได้เลย ต้องพยายามหาอะไรทำให้ให้เยอะให้หนักให้เหนื่อย เพื่อจะได้ไม่คิดถึง เพื่อจะได้ไม่วุ่นวายใจในเรื่องของคุณนะคะ น่าดีใจจริงๆเลย ดีที่สามนี่แบบดีมากๆเลยนะ เขารู้สึกถึงคุณแบบมากๆนะคะ อืม เป็น The Sun ด้วยนะ High Priestess เนี่ยก็ดีฟลึกไปอยู่ในใจ ไม่มีใครเอายางลบมาลบออกนะคะเนี่ยเนาะ อืม เอาละนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรก็ คุณมาวิ่งอยู่ในหัวผมไม่เหนื่อยเหรอ อะไรแบบนี้ อืม จะพูดแบบนี้เลย อืม นะคะ คุณมาวิ่งอยู่ในใจผม คุณไม่เหนื่อยเหรอ อะไรแบบนี้ พักบ้างไหม เออ คุณมาวิ่งอยู่ในใจผม อืม นะคะ โอเคนะ ดีที่สามก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาในการชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เจอพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ